ขออนุญาตนั่งนะฮะ พอดีล้อข้างขวาเสีย <laughs> วันนี้ได้เห็นบรรยากาศ พี่น้อง มากันถึงห้าสิบสามสภาองค์กรชุมชนนะผมดีใจนะฮะ ดีใจจนขับรถเข้ามาศาลากลางไม่ถูก เสียเวลาไปนิดหนึ่ง จะทำทีเปิดแล้วใช่ไหมฮะ ก็ ช่วงนี้ขอท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเชิญเข้านั่งข้างในครับเรียบร้อยเลยครับนะเราจะได้ทำทีเปิดเลยนะฮะ ใครมีไฟแช็กเดี๋ยวขอยืมด้วยเลยครับ เข้าที่เลยนะฮะ ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลของ เวทีของเรานะครับทำให้เวทีของเราได้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้น เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่เชิดชูของพี่น้องคนไทย ในระบอบประชาธิปไตยเราต้องมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประมุขนะครับ ทุกคนพร้อมแล้วยืนขึ้นครับ เราร่วมร้องเพลงพระภูมิพล เชิญครับ ขอดนตรีดังนิดนะ ดังอีกนิดครับ
พระภูมิพลล้นเกล้าเผ่าไทย เกิดก้องเกรียงไกล อยู่ในใจคนไทยทุกคน พระทรงเมตตากรุณา เปี่ยมล้น น้ำพระทัยองค์ภูมิพล ท่วมท้นพวกเราเผ่าไทย เหมือนเป็นพลังสร้างชุมชน ให้บันดาลดล เหล่าชุมชนทุกคนชื่นใจ ยามใดเดือดร้อน พระองค์ทรงช่วยแก้ไข ประธานทฤษฎีใหม่ ให้ของไทยเราร่มเย็น ทรงพระปรีชาองค์พระมหากษัตริย์ไทย แน่วแน่แก้ไข เพื่อไทยพ้นจากยุคเข็ญ เศรษฐกิจพอเพียงช่วยหล่อเลี้ยงเมื่อยามจำเป็นสัจธรรมนำให้เห็น นับเป็นคุณของชุมชน พระบารมีคุ้มเกล้าชาวไทย ให้รอดปลอดภัยจากอันตรายหายกังวล ทั้งเหนือจรดใต้พระทรงห่วงใย ปวงชนพระบารมีองค์ภูมิพล ปกป้องทุกชนชาติ
ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร อยู่ในสถานะใด แม้จะอยู่ในแดนกันดารขนาดไหนก็ตาม ในใต้ร่มบรมที่สมภารของพระองค์ เธอจงนึกเสมอว่า พระองค์ทรงห่วงเธอเสมอ
พระบารมีคุ้มเกล้าชาวไทย ให้รอดปลอดภัยจากวันร้ายหายกังวล ทั้งเหนือจรดใต้พระทรงห่วงใย ปวงชนพระบารมีองค์ภูมิพล ปกป้องทุกชนชาติ
ท่านยืนอยู่นั่นก่อนนะครับ พี่น้องครับ เห็นแสงเทียนไหมครับ อยากให้ท่านเพ่งมาที่แสงเทียนนะครับ แล้วก็ หลับตาลงขอเวลาท่านสักสามนาทีครับ เพื่อทำเวทีเราให้ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เชิญหลับตาครับ
แสงเทียนคือแสง แห่งปัญญา จุดประกายนำแสงพาสว่าง สวาย ขจัดความมืดมน ในหัวใจ ให้เกิดแสงสว่างสวัย ในใจ เรา มาร่วม กันน้อมจิตอธิษฐานขอแสงธรรมแห่งองค์สัมมา สัมพุทธเจ้า ขจัดกิเลสให้หมดไป จากใจเรา เพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนให้ผ่อน คลาย สถานการณ์ปัจจุบันขั้นวิกฤต ต้องร่วมคิดร่วมทำนำแก้ไข ห้าสิบสาม สภาประสานใจ ทำประชาธิปไตยให้เป็น จริง การเมืองเป็นเรื่องต้องเรียนรู้ ควรเชิดชูคนดี ที่ดียิ่ง เป็นตัวแทนเข้าสภาต้องประวิง เพราะทุกสิ่งคือชีวิต จิตวิญ ญาณ แม้แต่เรื่องของทรัพยากร ไม่หยอกย้อนดูแล และสร้างสรรค์ สมัชชาสภาองค์กรชุมชน สัมพันธ์ต้องฟื้นฟูแรงอาหารเพื่อ คนจันทร์ และลูกหลาน ไทย ครับเปิดไฟครับแล้วก็เชิญท่านลืมตาขึ้น นั่งกับที่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์สุเวชครับสวัสดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับก็คงจะถึงพิธีการของในการเปิด
ศูนย์ต่อสู้เอาชนะความยากจน ภาคประชาชนจังหวัดจันทบุรี ทุกประเด็นทุกปัญหาถ้ามี เรายินดีต่อสู้ให้รู้กันไป จับมือกันให้มั่นกัดฟันฝ่า แม้ปัญหาจะหนักหนาสักเท่าไหร่ เราจะสู้สารพัดสรักไทย ถ้าจะตายเราต้องตายสมศักดิ์ศรี จริงทำจริง
ครับศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะความยากจนภาคประชาชนจังหวัดจันทบุรีครับ ยินดีต้อนรับครับและขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอ วิรัต อสัมพินาวงศ์ครับท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีที่ท่านได้มาเป็นประธานในการเปิดงานนะครับหลังจากที่ท่านเปิดงานแล้วท่านก็จะมอบหนังสือให้กับสภาองค์กรชุมชนสิบสองสภาด้วยกันนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอวิรัตวิรัตอสัมพินาวงศ์ครับ อ๋อ รับกล่าวคำรายงานตรงนั้นครับเชิญท่านลุงดาบกล่าวรายงานครับท่านร้อยตำรวจตรีปัญญวัฒน์กระทุ่มเขตครับ
เรียนท่านประธาน นายวิรัต อสัมพินาวงศ์ นายอำเภอเมืองจันทบุรี ผมร้อยตำรวจตรีปัญญวัฒน์กระทุ่มเขตในนามของผู้แทนสภาองค์กรชุมชนตำบลระดับชาติ และประธานศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะความยากจนภาคประชาชนจังหวัดจันทบุรี ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการพัฒนาแกนนำสภาองค์กรชุมชนสู่การจัดการชุมชนท้องถิ่นในวันนี้ ศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะความยากจนภาคประชาชนจังหวัดจันทบุรี ได้ดำเนินการขับเคลื่อนขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งชุมชนเป็นแกนหลักในการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมยึดเอายุทธศาสตร์ ศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะความยากจนภาคประชาชนเป็นแกนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่น คือหนึ่งยุทธศาสตร์เรื่องของการสร้างและพัฒนาคน สองยุทธศาสตร์การจัดการความรู้ สามยุทธศาสตร์การส่งเสริมสนับสนุนพื้นที่ต้นแบบตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ยุทธศาสตร์สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลง ห้ายุทธศาสตร์เชื่อม โยงภาคีพัฒนา และได้ขับเคลื่อนงานประเด็น สิบสี่ ประเด็น ผลักดันให้เกิด การจดแจ้งสภาองค์กรชุมชนครอบคลุมทั้ง สิบ อำเภอ โดยมีเป้าหมายในการเสริมสร้างความเข้าใจในการจัดการตนเองสร้างสังคมชุมชนให้เข้มแข็ง มีความสุขอย่างสมดุลด้วยทุนชีวิตบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการพัฒนาแกนนำสภาองค์กรชุมชน ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพสภาองค์กรชุมชน ในการจัดการบริหารโครงการ เพื่อจัดโครงสร้างความสัมพันธ์ในระดับตำบล อำเภอ จังหวัด และภูมิภาค รวมทั้งจัดทำคู่มือปฏิบัติการปฏิทินการทำงาน โครงการขีดความสามารถ และ โครงการประชาธิปไตยชุมชน ให้มีความเข้าใจถึงเรื่องการปฏิบัติของสภาองค์กรชุมชนตำบลในระดับพื้นที่ ให้มีศูนย์ ข้อมูลสภาองค์กรชุมชนตำบลและขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดหนึ่งศูนย์เกิดฐาน ข้อมูลสภาองค์กรชุมชนตำบลจำนวนห้าสิบสามสภามีฐาน ข้อมูลที่มีชุดความรู้สามารถที่จะไปศึกษาดูงานได้รวมทั้งให้เกิดการยกระดับปรับแผนชุมชนเข้าสู่การแก้ไขปัญหาของชุมชนอย่างแท้จริง เกิดการเชื่อมโยงบูรณาการแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาระดับตำบลสู่จังหวัดเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง ซึ่งในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วม เวทีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ท่าน เป็นผู้แทนจากสภาองค์กรชุมชนตำบลทั้งห้าสิบสามตำบลท้ายที่สุดนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่หน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนภาคประชาสังคม สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนพี่น้องสภาองค์กรชุมชนทั้งห้าสิบสามสภา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการพัฒนาแกนนำศักยภาพ สภาองค์กรชุมชนตำบล ให้ดำเนินการไปด้วยดี วันนี้ได้เวลาสมควรผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานได้ให้ว่าและกล่าวเปิดเวทีและมอบหนังสือรับรองเป็นสภาองค์กรชุมชนระดับตำบลที่จัดตั้งใหม่เป็นระดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ